อ่านให้ฟัง สรุปแนวคิดหน่วยตอนเรื่องและกิจกรรมท้ายเรื่องของเอกสารการสอนชุดวิชา หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สาม ทักษะชีวิต Life Skill หน่วยที่ หนึ่งถึงสิบห้า
ฟังครบแล้วหนึ่งหน่วยในสิบข้อ ควรตอบคำถามให้ได้ หกถึงแปด ข้อ ถ้าตอบได้ไม่ถึงควรกลับไปฟังใหม่ การอ่านให้ฟังนี้ใช้เพื่อให้นักศึกษาได้ฟังระหว่างรอรับหนังสือ หรือฟังเพื่อทบทวนเท่านั้น ดีที่สุดนักศึกษาจะต้องอ่านจากตำราฉบับเต็มค่ะ
หน่วยที่ หนึ่ง ทักษะการคิด แนวคิด แนวคิดข้อที่หนึ่ง ความคิดหรือการคิดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทางปัญญาอันเกี่ยวข้องกับจิตสำนึกเฉพาะคน เป็นการทำงานของกลไกสมองที่เกิดจากสิ่งเร้าตามสภาพต่างๆ เพื่อทำให้เกิดจินตนาการ เป็นกระบวนการเกิดขึ้นในสมองที่ใช้สัญลักษณ์ หรือภาพแทนสิ่งของ เหตุการณ์ หรือสถานการณ์ต่างๆ โดยการเกิดความคิดของมนุษย์นั้นมีปัจจัยหลายปัจจัยเป็นสิ่งกำหนด และการคิดถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงสูงในทุกๆด้าน แนวคิดข้อที่สอง ทักษะการคิดในชีวิตประจำวันหมายถึงทักษะการคิดที่จำเป็นต้องใช้อยู่เสมอในการดำรงชีวิตประจำวัน สามารถแบ่งทักษะการคิดตามสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาออกเป็น สาม ระดับคือ หนึ่ง ทักษะการคิดขั้นพื้นฐาน สอง ทักษะการคิดที่เป็นแกนสำคัญ หรือทักษะการคิดทั่วไป และ สาม ทักษะการคิดขั้นสูง หรือทักษะการคิดที่ซับซ้อนในขณะเดียวกันรูปแบบทักษะการคิดในชีวิตประจำวันมีอยู่ เจ็ด รูปแบบได้แก่ หนึ่ง การคิดเชิงสร้างสรรค์ สอง การคิดเชิงวิเคราะห์ สาม การคิดอย่างมีเหตุผล สี่ การคิดเชิงกลยุทธ์ ห้า การคิดเชิงบวก หก การคิดเชิงนวัตกรรม และ เจ็ด การคิดเชิงระบบ แนวคิดข้อที่ สาม การคิดในชีวิตประจำวันของมนุษย์แบบง่ายๆ ที่ควรต้องปฏิบัติเพื่อนำมาซึ่งการดำเนินชีวิตในสังคมอย่างราบรื่น และความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและชีวิต คือการคิดบวกและการคิดลบ ซึ่งมีประโยชน์และโทษ เราควรฝึกทักษะการคิดบวกและฝึกทักษะการขจัดการคิดลบตอนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แนวคิดทั่วไปเกี่ยวกับทักษะการคิด เรื่องที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการคิดและทักษะการคิด กิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ความคิดหรือการคิดคืออะไร แนวตอบกิจกรรม ความคิดหรือการคิดเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในสมองที่ใช้สัญลักษณ์หรือภาพแทนสิ่งของเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆ โดยมีการจัดระบบความรู้ข้อมูลข่าวสารซึ่งเป็นประสบการณ์เดิมกับประสบการณ์ใหม่หรือสิ่งเร้าใหม่ ที่เป็นไปได้ทั้งในรูปแบบธรรมดาและแบบสลับซับซ้อน ผลจากการจัดระบบสามารถแสดงออกได้หลากหลายลักษณะ เรื่องที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ประโยชน์และคุณค่าของการคิด กิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง การใช้ทักษะในการคิดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความสำคัญอย่างไรบ้าง แนวตอบกิจกรรม การใช้ทักษะการคิดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความสำคัญ คือ หนึ่ง ทำให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่รอดปลอดภัย สอง ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของมนุษย์ สาม มีความสำคัญต่อการเรียนรู้ การจดจำและระลึกได้ สี่ ก่อให้เกิดจินตนาการและช่วยเยียวยาจิตใจ ห้า ทำให้สามารถสังเกตพฤติกรรมของผู้อื่นและนำไปใช้ประโยชน์ได้ และ หก การคิดสามารถทำกิจกรรมเพื่อผู้อื่นและสังคมได้ ตอนที่ หนึ่งจุดสอง ทักษะและรูปแบบการคิดในชีวิตประจำวัน เรื่องที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง ทักษะการคิดในชีวิตประจำวัน กิจกรรมที่ หนึ่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง ทักษะการคิดขั้นพื้นฐานมีอะไรบ้าง แนวตอบกิจกรรม ทักษะการคิดขั้นพื้นฐานประกอบด้วย หนึ่ง ทักษะการคิดที่ใช้ในการสื่อสาร เป็นกระบวนการการแลกเปลี่ยนประกอบด้วย ทักษะการฟัง ทักษะการพูด ทักษะการอ่าน และทักษะการเขียน สอง ทักษะการคิดที่เป็นแกน หมายถึงทักษะการคิดที่จำเป็นต้องใช้อยู่เสมอในการดำรงชีวิตประจำวัน และเป็นพื้นฐานของการคิดขั้นสูงที่มีความสลับซับซ้อน เรื่องที่ หนึ่งจุดสองจุดสอง รูปแบบของทักษะการคิดในชีวิตประจำวัน กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสองจุดสอง รูปแบบของการคิดในชีวิตประจำวันมีกี่รูปแบบมีอะไรบ้าง แนวตอบกิจกรรม รูปแบบของทักษะการคิดในชีวิตประจำวันมีอยู่ เจ็ด รูปแบบได้แก่ หนึ่ง การคิดเชิงสร้างสรรค์ สอง การคิดเชิงวิเคราะห์ สาม การคิดอย่างมีเหตุผล สี่ การคิดเชิงกลยุทธ์ ห้า การคิดบวก หก การคิดเชิงนวัตกรรม และ เจ็ด การคิดเชิงระบบ ตอนที่ หนึ่งจุดสาม ทักษะการคิดที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน เรื่องที่ หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง การคิดบวก กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง การฝึกทักษะการคิดบวกสามารถใช้แนวทางอย่างไรได้บ้าง แนวตอบกิจกรรม การฝึกทักษะการคิดบวก เป็นวิธีที่จำเป็นต้องได้รับการฝึกฝนต้องฝึกมองโลกกว้างและเปิดใจ โดยใช้แนวทางและวิธีการต่างๆ ช่วยในการพัฒนาทักษะ ซึ่งต้องใช้เวลา เรื่องที่ หนึ่งจุดสามจุดสอง การคิดลบ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสามจุดสอง การฝึกทักษะขจัดการคิดลบทำอย่างไร แนวตอบกิจกรรม การฝึกทักษะขจัดการคิดลบต้องปรับเปลี่ยนมุมมองของชีวิต ฝึกใช้แนวทางที่หลากหลาย ฝึกผ่อนคลายความรู้สึกเชิงลบ ใช้แนวทางของพุทธศาสตร์และเทคนิคอื่นๆ ร่วมในการฝึกฝน การคิดลบเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งเป็นกลไกในการป้องกันภัย แต่การคิดลบทำให้เกิดความกดดันและความเครียด ซึ่งส่งผลเสียต่อร่างกายและจิตใจ จึงจำเป็นต้องลดความคิดเชิงลบ และปรับเปลี่ยนมุมมองให้ผ่อนคลายมากขึ้น